อยากพัฒนาก็เลือกเพื่อไทยเลือกทั้งสองใบนะคะ
สมองไหลแก้ไม่ยากเลือกเพื่อไทยเป็นรัฐบาล
รัฐบาลที่เก่งมากนะครับอาจจะผมไม่กล้าพูดตัวเองนะครับแต่ผมมองที่โลโก้นี้
เพื่อไทยเท่านั้นแหละค่ะทุกคนเพื่อไทยเท่านั้นแหละค่ะที่แก้ปัญหาเรื่องพัฒนาประเทศได้
ครอบครัว
ครอบครัวเพื่อ
ครอบครัวเพื่อ
เพื่อไทย
ไทย
ไทย
ตอน
ตอนสะบัด
สะบัด
สะบัดชัย
ชัยเพื่อ
ชัยเพื่อไทย
เพื่อไทย
ไทยมา
มา
มาเหนือ
เหนือ
เหนือ
พี่โก้งครับวันนี้รู้ไหมน้องๆช่วยมาทำอะไรวันนี้
ไม่รู้พี่มันซื่อเขาสั่งให้มาพี่ก็มาเลย
มาเปิดโหลดูคำถามแล้วตอบ
กล่องปัญหาผมว่าในนี้ก็เปิดมาก็จะเจอแต่ตู่กับป้อมไหมฮะเพราะว่าเขามีแต่สร้างปัญหา
โอเคเปิดเลยนะ
นี่ท่วมหัวนี่ครัวเรือนนะครับนี่สาธารณะนี่ประเทศนี่ที่รัฐบาลสร้างนะครับก็ไม่รู้ว่าจะต้องใช้กันหมดอีกกี่หลายสิบหลายร้อยปี
ปุ๋ยแพงเจ้ากูคน พืชพันธุ์ของเขาก็ราคากับใจดีปุ๋ยมันซ้ำแพงแหม
การคมนาคมไม่ครอบคลุมราคาแพงสิ่งที่เราจะทำแล้วเราเคยคิดจะทำแต่โดนปฏิวัติซะก่อนเนี่ยเช่นโครงการ2ล้านล้านวันนี้รัฐบาลใหม่มาก็มาช้อนโครงการของเราแล้วก็เอามาทำในราคาที่แพงขึ้น3เท่าแต่ยังทำไม่เสร็จเช่นเดียวกันก็เป็นเรื่องตลก
อุ้ยค่าครองชีพสูง ที่ประยุทธ์ยังไม่เคยแก้ได้เลย
ปัญหาแบบนี้ต้องใช้รัฐบาลที่เก่งมากมาบริหารซึ่งไม่ใช่รัฐบาลชุดนี้
รัฐบาลเก่งมากคือใครบ้างครับ
รัฐบาลที่เก่งมากนะครับอาจจะผมไม่กล้าพูดตัวเองนะครับแต่ผมมองที่โลโก้นี้ของพรรคนี้รับรองมั่นใจได้แล้วฝากฝังฝากไว้ให้บริหารประเทศชาติกลับมากู้วิกฤตกลับมาได้แน่นอนครับ
ผลผลิตทางการเกษตรราคาตกต่ำไม่ต้องลำไยก็ได้ค่ะบะฟักแก้วนะคะบะเขือส้มบ้านเฮานะคะปีที่แล้วออมได้เอาทีมฟุตบอลเจียงใหม่ยูไนเต็ดนะคะไปแจกคือเจ้าบ้านในเมืองเพราะว่าอย่างเพราะเปิ้ลสามารถขายสินค้าของเปิ้ลในตลาดได้
นักท่องเที่ยวหายคุณคาดหวังอย่างเดียวว่านักท่องเที่ยวให้กลับมาเครื่องยนต์ตัวนี้จะทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นคุณเอาแต่พูดแค่แตะเอาไว้ให้ดูสวยในวลีเพราะนั้นก็หวังใจอย่างยิ่งครับอันนี้ด้วยความมั่นใจของพรรคเพื่อไทยและของผมนะครับที่ทำให้นักท่องเที่ยวกลับมาได้แน่นอนนะครับถ้าเราเป็นรัฐบาล
ไม่จะไม่มีรางวัลที่หนึ่งเป็นเงินให้พี่เลยเนี่ย หนี้กยศปลอดดอกเบี้ยแล้วก็ให้เพิ่มวงเงินกยศให้เด็กที่มีฐานะยากจนได้มีโอกาสได้เข้าเรียนถึงค่ะ
สมองไหลแก้ไม่ยากเลือกเพื่อไทยเป็นรัฐบาล
กฎหมายไม่ยุติธรรมกลุ่มผู้มีอำนาจก็อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรมสิคะ
ค่ารักษาพยาบาลแพงถ้าบะหมี่30 บาทรักษาทุกโรคออมก็บอกว่าประเทศไทยจะเป็นจะได้นะคะบัดเดี๋ยวนี้
เราก็เริ่มมาตั้งแต่30 บาทรักษาทุกโรคนะวันนี้สิ่งที่เราจะพัฒนาคือเฟส2เฟส3ที่เราจะทำคือเรื่องของ telemedicine นะ
ค่าแรงต่ำนี่กับอันนี้กี้เลยค่าครองชีพสูงเห็นไหมฮะเกิดขึ้นในรัฐบาลชุดนี้หมดเลยนี่ท่วมหัว
ค่าแรงขั้นต่ำเพื่อไทยปี54ก็คือค่าแรงรายวัน300 บาทเป็นปริญญาตรี 15,000 บาทแต่พลังประชารัฐหาเสียงไว้ว่าค่าแรงขั้นต่ำ400ถึง425ถึงวันนี้แล้วนะคะขึ้นได้แค่25 บาท
ประเทศหยุดนิ่งไม่พัฒนาประเทศหยุดนิ่งนี่ไม่เห็นด้วยนะมีรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยไม่ได้นิ่งมันพังลงทุกวันทุกวันทุกวันวันนี้โดนหยุดปฏิบัติหน้าที่เปลี่ยนเอาพลเอกประวิตรเข้ามาแทนเนี่ยอาจจะเริ่มหยุดนิ่งแล้ว
นี่ไงคะ8 ปีไไม่พัฒนาเลยค่ะ อยากพัฒนาก็เลือกเพื่อไทยเลือกทั้งสองใบนะคะ
เพื่อไทยเท่านั้นแหละค่ะทุกคน เพื่อไทยเท่านั้นแหละค่ะที่แก้ปัญหาเรื่องพัฒนาประเทศได้
คำถามมาเต็มโหลเลยพรรคเพื่อไทยมีคำตอบสำหรับทุกปัญหาครับ
ในวันที่ 10 กันยายนนี้นะครับตั้งแต่ 9 นาฬิกาเป็นต้นไปณศูนย์ประชุมนานาชาติจังหวัดเชียงใหม่
มาพบกันที่งานครอบครัวเพื่อไทยตอนสะบัด
สะบัด
สะบัดชัย
ชัย
ชัย
เพื่อ
เพื่อ
เพื่อไทย
ไทย
ไทย
ไทยมา
มาเหนือ
มา
เหนือ
มาเหนือ
เหนือค่ะ
นะคะ